บัดนี้ นะโม จบสามทวน ฟังขบวนสิเทศต่อขอเรียนเชิญทุกท่านในใจตั้งเจ้าต่อฟัง ส่วนนั้นตัวโยมจงตั้งคอยเยี่ยมสดับเสียงเด้อแม่เด้อโยนิโสติตองเหตุผลได้หาปม มาตัวตายแล้วหวังคืนมาคู่แม่น้ำใหญ่ ขึ้นสู่ทาสักขาไรสู่สวรรค์สันเก่าอย่าข้าเว้าตั้งแต่กันเด้อแม่เด้อ นะ นาโอกาสปัดนี้นั้นสิขี้แก้งแถลงไขสวัสดีสถาไทยผู้ได้มาวันนี้ บุญฉันมีจังได้มาเห็นหน้าฉันมา นั้นได้มาพอพบทานบุญของเฮาจังเคยร่วมมาร่วมกัน แต่ว่ามือนี้นั้น มหานั้นองค์ไม่ดอกโยมแม่องค์เก่ามาบ่ได้เพราะองค์นั้นเพิ่นรอเรา มือนี้อันนั้นสองมาพ่อเจ้าห่างลาอ่อนเกินประมาณอีกบ่นานอันนั้นสามสิต้องตามมานำคน โดนเศร้าปีจังตาพ่ออันนั้นสามเนื้อแม่ใหญ่ พอว่าหอดแล้วตอนนั้นเจ้าบ่เหลือ นางคงเหี่ยวพ่อนางเนื้อคงเหี่ยวพ่อเนื้อไปแล้ว อันผมบางกาสิคือยายมีปานตกหานขึ้นชื่อว่าสังขารบอกว่าให้แก่เท่าหรือแล้วจังสิคืนนะเมื่อนี้ยังบ่ยังมีแนวใดกะสิว่าขอแต่องค์ศรัทธาคณะญาตินทุกทานในใจตาม ต่อผู้ฟังนั้นนะเดิมสาธามเยื ม ตอนนั้นกล่าวถึงน้องนางแก้วแววมณีสีปาดหญิงฉลาดโลกนี้มาสีอ้างเจ้าอามน้ำนะพอเมื่อสัทธมาคามถึงเขต7 เดือนมาทำเพียรถือศีลอยู่ที่วงกดกวางนะดวงมโนนอโสไดมาคาไรลาศาสตร์ปอขยาจรยานมันกาสีพาฟัน ปกติทุกมือนั้น ต้องเดินด้านเนินผาแสวงหาก่อยมันเพื่อผลพลาไม้ เมื่อนั้นตาเว้นใดแสงไก่ดับมอดพระจันทร์สอดส่องคืนแทนไว้หมอกกะบางมองเห็นเมฆไกลกลางดูดดังอาสวาผู้บ่มีธรรมากิเลสเผานอใจ เอา นาม มาสิเอาบุตรน้อยทั้งสอนเอ้ยมานอนก่อนมือตั้งถูปนมก่อนวอนถือศีลสืบสร้างไทยอ้างเจ้าเพิงพัง นะเสียงลมพาสู่สาสะบัดป่าลางสังหอนลมหัวนอนลงไปสะเดือดเดือทั้งเพิ่มน้ำว่าโตเพอหรือล่างลาย อันตรายบ่หูหอมจันสลัวสอดส่องของสติขึ้นได้ใจถอนอ่อนละหอยกันพานังสีอ่องโอ้ย โอ้ยปากก็ฟ้าวบ่มีอ้อมนะจูกกะบองดูพูดก็เงียบดีนอนนิ่ง นะ ความเป็นกิ่งร่างเข่ามาสีเมาบ่หูซองนางสำรวงสติของกรรมฐานอ่านไว้กะมองไทยดอกมอดแสน นะ มองไปใส่กะพอแจ้งผ้าไผ่แขนร่มตีคือจะมีคนขอปองทวารหลายครั้ง นะดวงจิตตังภวังลาเป็นเวลาดึกดื่นตาบ่มืนหลับขับกายข้าวน้อยก็เกิดลาง นะ พานางฝันว่าถูกสร้างวิ่งไรออกใจหายแลนนี้ตายพันมีชายร่างกายดำทามินมอมนะมาจับคอพานางไว้ตกปะไทยจนห้องโอมนะเมืองกายาตนโต หูตาฟันและแขวคือดามเจ้าดากมัน นะมาสีนางก็ย้อนยานได้วอนอ่านขอชีวิตมันบ่ไกลความผิดต่อพานางทั้งนั้น นะจะประกันดวงกามาจอตา ทั้งสองโลกผูกขามือแล้วงาได้ หัวใจน้อยดอกแลนี้นะฝันแต่เพียงทอนี้สะดุ้งตื่นตนโลกสิปลูกสองกุมารยานบ่มีทางแก้มนะลวกไปแก่กองไฟอาจับโดนมาแล้วอมเป่าจุกกะบองพ้องกี่เท่ากลัวว่าไฟสิลูกได้ใจก็เต้นสะเมนชิง น้ำ ขันพานางนอเสียอยู่เนียงบ่เผยบ่คนใดกว่าจะมีเว้นภัยสิไลน้ำจำจอ งอมาทางทวันเอี่ยมก็เจียมตัวท่านสันขณะนั้นดวงพระจันทร์พันแห่งคือจังเข่าดอนเป้าจอบเก่าหอน นะใจมาเสียงอ่อนลมอ่อนหยุดเสียงตาช้ำเรื่องมองดูลูดลุงสองน้อย คันสีก่อยใจเอิ้นเอาไปพ่อเป็นหมู พันยานลูกทั้งคู่ตื่นตะหนวกหัวของผานางย่องดอกคอยย่องนางได้พาจากของมาเนาทองวานาภัยภัยสีไทยให้เบาใจอันเรื่องความฝันลาย นะเป็นหรือตายไปหาเพียมนะพาฤาษีสีดีกลัว จากฝันดีฝันสัวมาสีนางบ่หูสาสู่เจ้างามงม นะถึงอาสมผู้องค์เสด็จพี่เงียหูขอประตูสามทีกาบธุลีสงัดนิ่งนะเสียงพี่ติ่งตัวอ้าง เสียงพี่ตินตัวอ้างมาสีนางเงียบอยู่ นะพานางคอยฟังดูยานนอพี่อาย พนมไหว แล้วละนาพี่สาย โอ้ย นอ มื้อนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มา ร่วมบันทึกถ่ายทำจากทีมงานเฉลาโฟโต้ หรือว่าท่านพระอาจารย์เฉลา เพิ่งก็ได้นำทีมงานมาเผยแผ่ธรรมะอาตมาภาพมีนามปรากฏในธรรมวรพุทธศาสนาวาท่านพระอาจารย์ปลัดอนันต์ตันติธัมโม เลขานุการเจ้าคณะ ตำบลมาคาเขต2วัดมนเทียนจันทาราม ตำบลมาคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม